เป็นชุดครับเป็นออเนียล อ่าสองพันยี่สิบ ครับเป็นหัวเลด อันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นฉากเลด ครับ นี่สูงเมสซี่ฮะเดี๋ยวดูความสูงของเมสซี่ไปสามห้า ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็ทรงพอได้อยู่ทรงสวย แต่ของเรามาตรฐานคือเน้นหัวอยู่แล้วฮะ วันนี้ไม่ได้ออกแดดไม่โอ้โหไม่ไหวแดดร้อนจัด ไม่ชมไปข้างในแล้วกันชัดเจน ไม่ต้องแสบตา เด็กค่าที่ฟ้าทั้งหลังนะ ว่าเป็นสี่หุ่น เป็นท่อหนึ่งนิ้ว เป็นหกหุ่น และเลสสามศูนย์สี่แท้หมดครับตัวหนามิลห้า ครับตัวนี้ฉากเลสนะใช้ฉากเลสด้านต้องใช้อะไรแข่งแล้วก็เป็นน็อตเลส ล็อกท้ายใส่เข่าใส่กรอย่างดีนะตัวนี้ โอเค จบงานครับผม ขอบคุณมากครับ ลูกค้า อันนี้อู่ช่างกล่องนะ อู่ช่างอ่อง สุรการ ส่งมา ให้ทางเราจะได้จัดการเรื่องท่อให้โอเคครับ